หมู่บ้านของยาย เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ทางตอนเหนือของไทย บริเวณโดยรอบยังอุดมไปด้วยทรัพยากรมากมาย น้ำไฟมีครบ เมื่อรัฐบาลดำริที่จะให้เงินดิจิตอลสำหรับใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจ ยายจะพาไปชมกันว่าเงินคราวที่แล้วผ่านแอปกระเป๋าตังนั้น รอบบ้านยายสามารถใช้ได้ที่ไหนบ้างในรัศมี 10 กิโลเมตรเหมือนกัน คราวที่อยู่ในช่วง pandemic นั้นยายสามารถใช้ชีวิตภายในหมู่บ้านได้สบายๆ เพราะมีห้างร้านแบบนี้ ร้านนี้เปรียบเสมือนห้างสรรพสินค้าใจกลางหมู่บ้าน มีหลายแผนก มีแผนกเกษตรกรรมขายเครื่องมือการเกษตรสำหรับพ่อของยาย มีแผนกเครื่องประดับ แผนกสวนครัว แผนกเครื่องเขียน แผนกเครื่องสำอางและยารักษาโรค และแน่นอนแผนกสินค้าอย่างพวก stationery ก็มีวางไว้เป็นหมวดหมู่
เขาไม่ได้ฝัน
หลานยายเจ็บป่วยไม่สบาย ปากซอยยายมีคุณหมอแสนเก่งใจดี รักษาบรรดาหลานๆของยายให้กลับมาซนได้เหมือนเดิม
กำลังดีขึ้นน่ะแต่กำลังดีขึ้น2-3 วันนี่ได้
ขับรถออกมาจากบ้าน ไม่ว่าจะปากซอยหรือเลยเข้าเมือง คาเฟ่มีให้เลือกมากมาย มีทั้งแบบที่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศต้องมาแวะชมแวะทาน
ตรงไหนมีเบอร์มา
ยายพามาทานของพื้นเมืองที่ยายชอบบ้าง นี่เป็นหนึ่งในร้านโปรดของยายและลูก
สองเลยนะ
ยายจะสั่งน้ำเงี้ยว ส่วนลูกจะชอบข้าวซอย
พิเศษเนื้อ
ยายขอบอกเลยว่า ข้าวซอยเนื้อที่นี่เด็ดไม่แพ้ใครเลย
เกือบหมดแล้ว
ออกจากกำลังฟังก่อน
เจ้าได้กำลังมาพอดี ฟังมัน
เรื่องเสียเงิน ที่ให้เสียเงินมีมากมาย ร้อนๆจากเดินกาด ก็มาแวะทานขนมเครื่องดื่มเย็นๆ ซึ่งยังอยู่ในเขต 10 กิโลเมตรอยู่เช่นกัน ทำอาหารทานกันเพลิน แจกหรือไม่แจกชาวบ้านอย่างเราก็ทำทานตามแบบเรา ล้ำแบบที่เราเป็น ในวิถีพอเพียง ผักปลาพ่อเก็บมาจากนา พริกผักต้มแม่ปลูกสวนครัว ที่จะแพงก็มียายนี่ละที่ขยันเข้าเมือง นอกนั้นแล้วแต่ละอย่างแต่ละวันที่บ้านแทบไม่ต้องเสียเงินเลย
ต้มไปก่อน
กูนึกว่าเจ๋ง ถุย